สวัสดีค่ะ พบกับชีวิตบ้านๆกับเกษตรผสมผสาน วันนี้นะคะเราจะมาแชร์บรรยากาศช่วงเย็นๆค่ะ กับสวนผสมผสานของเราสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้กับพืชผักในสวนของเราค่ะ ซึ่งการดูแลของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นแบบอินทรีย์ปลอดสารนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี หรือยาฆ่าแมลงในการดูแลพืชผักของเรานี่ก็จะเป็นมะเขือยาวของเรานะคะ เราจะปลูกในรูปแบบของกระถาง เราได้มีการตกแต่งใบไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มใส่ปุ๋ยค่ะ เราจะมีการดูแลอย่างดีนะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอเพื่อให้ผลผลิตของเราออกมาสมบูรณ์ตามมาตรฐานที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ปลูกปลูกไว้หลายที่หลายโซนนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มใส่ปุ๋ยอินทรีย์กันเลยค่ะ เรามีการใส่มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ช่วงก่อนปลูกแล้วก็ช่วงเริ่มโตแล้วเราก็มาใส่เพิ่มเติมอีกทีนะคะ ตอนที่เริ่มติดดอก และนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศกระถางนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้กับต้นมะเขือเทศเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศที่เริ่มสุกแล้วนะคะ สามารถเก็บกินได้แล้วค่ะ ก็ยังมีผลผลิตอื่นๆนะคะ ที่สามารถเก็บกินหมุนเวียนกันไปได้หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นสาระแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่สนใจทำสวนแบบผสมผสานอินทรีย์ปลอดสารค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย